ปีที่สวนนงนุชพัทยาหนึ่งในสิบสวนสวยที่สุดในโลกค่ะ
ใช่แล้วครับ
คนคงมาถ่ายภาพกันเยอะแน่เลยค่ะ ค่ะ ก็เป็นภาพ พีระมิดนะคะ
นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ที่ท่านได้มาร่วม ในการ ถ่ายรูปให้แก่สวนนงนุชของเรา
แล้วก็ได้คว้ารางวัลเซลฟี่ไปด้วยนะครับ ก็ดีใจ
เพราะฉะนั้นคนที่ได้รางวัลก็คือคนที่แบบโดดเด่นจริงๆมาเป็น
ที่นี่ บางทีมันจะเป็นเป็นสิ่งที่ มีปัญหา
ภาพทีนี้ถ้าเกิดเราทำเยอะไปเนี่ยแล้วเราเช็คไม่ดีเนี่ยเราจะ
จะบอกว่าได้สองนะ